ก๊อกนี้รั่วครับปิดไม่อยู่ เดี๋ยวจะสลับก๊อกฮะ เพราะก๊อกนี้ไม่ได้ใช้ สลับเสร็จแล้วครับ เวลาปิด น้ำหยุดไหล เดี๋ยวจะไปเปิดปั๊มมาดูว่า ปิดอยู่อ่ะ เปิดปั๊มแล้ว
ได้
คือว่า เมื่อก่อนอันนี้มันอยู่ข้างนี้ไง มันสลับกันเฉยๆไง แต่ว่าเราจะซ่อมให้มันปิดได้นะปัญหาคือเนี่ยมันปิดได้แล้วน้ำไม่ไหลแล้ว แต่ว่าเวลาเปิดเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้จริงจังเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ย ฝักบัวไหลก็จริงแต่ว่าไอ้ก๊อกเนี่ยมันเสียอยู่นะ มันย้ายไปอยู่ข้างนี้มันก็เสียข้างนี้ไง คือว่า เนี่ยมันเสียมันปิดไม่ได้แล้ว ก็ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้เราแค่ลองถังเนี้ยก็ปิดนี่ก็จบแล้ว
อืมโอเค
เพราะว่าก๊อกผสมพวกเนี้ยพ่อบอกอย่าให้ซื้อไม่อยากซื้อ อันไม่ต่ำกว่าอันหนึ่งนะไม่ประมาณสองพัน ถ้าเกิดเป็นพวก อเมริกันล่อสามพันเลย อันนี้ก็ ไม่อยากจะเปลี่ยนไงเพราะมันเป็นก๊อกผสมมันไม่ใช่ก๊อกธรรมดา ราคามันสูงเปลี่ยนหมายถึงว่าเปลี่ยนทั้งอันอย่างเงี้ยราคามันสูงอันนี้ซ่อมแบบพอใช้เพราะว่าดูแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้มั้ง
อืม
ก็ให้มันปิดน้ำอยู่ก็พอละ ครับเท่านั้นแหละก็ มีหยดเวลาเปิดแต่ถ้าไม่เปิดก็ไม่หยด โอเค